ไกลๆอะนะ
คนเดียวอะนะได้5 โล
แล้วไปป่ะ
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาได้ตัวแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไหน เห็นเห็นเห็น
เห็นขายใกล้ๆหน่อย
ตัวของอาตุกหรือเปล่าที่มันดีดหนีเมื่อกี้
<laughs> เอาใส่ตะกร้าเลย
แกนค่อยๆใส่
โอ้เนี่ย เอาพอ
ขอบคุณค่ะ
ต้มเลยคนเดียว
ได้เยอะนะอยู่คนเดียว
โอ้ เห็นนะคะ
เอา
เห็นถึงกล้องถึงนะ
เห็นเห็น
เป็นรอบตรงกลาง
ไม่ใช่ส่งมาแล้วเราไม่ชิม
แป๊บนึงครับ
ไอ้เคยเสียบบ้างไหมเคยเสียบ
สองตัวเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สองคนแล้วงั้นน่ะสวยดี
อ๋อ โอ้ดิ้นด้วยเอาใส่ตะกร้า
เป็น
อุ้ยอารมณ์ทำไมได้
อยากลงสิท่า อยากลงก็ลงเลย
เอาชูหน่อย
เอาชูหน่อยหูได้พร้อมกันอารมณ์
เอาไปเลย
ได้ยังแท้
ได้อีกแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวถ้าอันนั้นไม่มีเลย
สองตัวเลย เอาใส่ ใส่ใส่
เอาลงไปชั่งก่อนแล้วเราค่อยแบนๆนึงปะ
ไม่อะไรหรอก
ธรรมชาติ
วันพ่อก็ขอให้เหลืองเอาไว้ ในกระทาง
ไม่ตัดหัวเหรอ
พอนะมีไปดูดิ